สวัสดีค่ะ Sugar Flower นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกกุหลาบลงดินกันค่ะ เดี๋ยวจะเอาดินส่วนนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นกุหลาบที่เราปลูกแล้วเขาเป็น dieback นะคะ น่าจะเป็นที่ดินด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เราเคยใช้ขุยมะพร้าวที่ไม่ได้ผ่านการแช่น้ำนะคะ มาปลูกเขาแล้วทีนี้เขาก็ ไม่งามค่ะ ไม่โตนะคะ ไม่ตายแต่ก็ไม่โต พอเริ่มเข้าหน้าฝนก็เริ่มเป็น dieback ทันทีเลยค่ะ กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตัดออกเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือนิดเดียวนะคะ ก็เลย ถอนทิ้งซะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำดินเก่าออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดินใหม่ที่เราปรุงไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำดินเก่าออกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขุดหลุมให้ลึกประมาณ 40-50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้าง ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทำให้มีขนาดประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ประมาณความกว้างก็จะประมาณ 1 ก้อนบล็อกนะคะบล็อกประมาณ 30 เซนนะคะ 30-40 เซนนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ พื้นที่น้อยก็จะ ใช้เป็น บล็อกแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใช้บล็อกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการประหยัดดีค่ะ เขาก็จะราคาถูกกว่าอิฐบล็อกแดงที่เป็นอิฐมอญที่เขาใช้ประดับสวนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ความลึกประมาณ 40-50 เซนนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับการปลูกลงกระถางนะคะ เพราะว่าเราใช้ ก้นหลุมเนี่ยจำลองเป็นกระถาง หลุมของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรองก้นหลุมด้วยขี้วัวแห้งนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีมูลสัตว์อย่างอื่นก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะ เราใช้เป็นขี้วัวแห้งนะคะ ประมาณ1ถ้วยค่ะ ถ้ามีปุ๋ยกระดูกป่นหรือว่าเปลือกไข่บดละเอียดนะคะ ก็สามารถใช้โรยรองก้นหลุมได้นะคะ แต่ว่าของเราใช้ผสมกับวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องผสมลงไปอีกนะคะ รวมถึงไตรโคเดอร์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระถางลงวัดก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้ความสูงระดับไหน อันนี้ลึกลงไปสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใช้ดินผสมที่เราผสมแล้วลงไปไว้รองก้นหลุมไว้นะคะ ให้เขาสูงขึ้นมาอีก เพื่อที่ว่าเราจะได้ปลูกต้นกุหลาบของเราให้อยู่ในระดับพื้นของเครื่องปลูกเดิมนะคะ ให้เขายกขึ้นมานิดนึง เราอยากให้ต้นกุหลาบของเราอยู่ในระดับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำดินผสมของเราลงไปรองก้นหลุมให้มันสูงขึ้นมาในระดับที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะอวดฟอร์มต้นของฟิลเลอร์ก่อนนะคะ ยังไม่ได้อวดฟอร์มต้นเลย เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเก้งก้างนะคะ หนามดุมากๆ นี่นะคะ เก้งก้างมากๆเลย เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะคะ ตัดออกให้เขาได้แตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่นะคะ ค่อนข้างแน่นเลยส่วนของเรานะคะ
ฟิลเลอร์เป็นกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้เป็นทรงพุ่มค่ะ
เห็นว่ามันสวยก็ F เอา F เอานะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากนะคะ เอาความสวยไว้ก่อน มาอยู่กับเรานี่คือ drop ลงไปเลย มาจากสวนใหม่ๆนี่คืองามๆนะคะ พอมาอยู่กับเราได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ ทั้งเพลี้ยไฟบ้างแมลงบ้างนะคะ drop ลง บางทีก็เหลือแต่กิ่งก้านสาขานะคะ ใบไม่มีดินปลูกสูตรนี้เราได้ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เหตุผลที่เราใส่มูลสัตว์ลงไป รองก้นหลุมนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่กุหลาบของเราเจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะใช้รากชอนไชลงไปหาอาหารใต้ดินนะคะ กว่าที่เขาจะลงไปถึงนะคะ ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้วัวที่เราใส่ลงไปไว้ เขาก็ค่อยๆสลาย ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการบำรุงดินไปในตัวด้วยนะคะ ดูรากก่อนไหมคะ เอาออกยากมาก รากของฟิลเลอร์เต็มกระถาง ล้นกระถางออกมาแล้วค่ะ อันนี้เรายกขึ้นมาเขาก็ขาดไปบ้างก็มีนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัว มานะคะ โอ้ เดี๋ยวเราจะดึงออกจากกระถางเลย อุ้ยแตกเลย ประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะแออัดกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่ากุหลาบเยอะเหลือเกิน ต้นกุหลาบเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวจะหันกิ่งกระโดงออกมาทางฝั่งที่โดนแดดนะคะ แดดก็จะส่องทางนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะอยู่ในระดับดินเก่า ของเขาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเผื่อเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปก็จะสูงขึ้นประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะให้อยู่ตรงกลางนะคะ จัดให้อยู่ตรงกลาง ตามที่เราต้องการเลย เมื่ออยู่ตรงกลางแล้วก็ค่อยๆใส่วัสดุปลูกลงไป ถ้าวัสดุปลูกของใครไม่ได้ใส่ ไตรโคเดอร์มาหรือว่าปุ๋ยกระดูกป่นนะคะ ให้ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยค่ะ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยกระดูกป่นหรือว่า เปลือกไข่บดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปตอนที่เราปลูกตอนนี้ได้เลย แต่ว่าอันนี้เราใส่ลงไปในวัสดุปลูกแล้วนะคะ ผสมลงไปในวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไม่ใส่อีก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีหมดนะคะ น้องฟิลเลอร์ของเราค่อนข้างที่จะหนามดุเลยนะคะ หนามดุมากๆ นี่เขาอยู่ในกระถางเขาก็ยังอุตส่าห์แตกกิ่งรองขึ้นมานะคะ ฟิลเลอร์นะคะ ใส่อีกสักหน่อยค่ะ ถ้าเป็นกระถางก็น่าจะประมาณ กระถางใหญ่เลยแหละ แต่เรากะว่าไม่ต้องเปลี่ยนกระถางอีกนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปเขาก็จะ ทับถมอยู่ในนี้เป็นดินปลูกเก่านะคะ ถ้าเขายุบตัวลงไปเราก็ค่อยเพิ่มวัสดุปลูกลงไปได้นะคะฟิลเลอร์นะคะอ่ะ อันนี้แอบเขียน วันที่รับน้องมาด้วยนะคะ เป็นเดือนมกราค่ะ 2566 จะได้รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่นะคะ เลี้ยงมากี่ปีแล้ว นะคะ อันนี้ก็เดือน สิงหานะคะ ประมาณ 7-8 เดือนได้ เราก็จะปลูกลงดินเลย อนุบาลมา 7-8 เดือนแล้วนะคะ จะเริ่มโตเป็นสาวแล้วสำหรับฟิลเลอร์ของเรา กดข้างๆแบบนี้นะคะ อย่าไปกดตรง โคนต้นเขานะคะ กดตรงข้างๆค่ะ ข้างๆขอบๆกดหลุมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ย 1500D นะคะ บำรุงใบค่ะ ช่วยให้แตกกิ่งกระโดง แตกกิ่งก้านสาขาใหม่นะคะ เราจะใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ โรยรอบโคนต้นเลย นะคะ 1500 ช่วยเร่งการแตกกิ่งแล้วก็ใบให้กุหลาบนะคะ โบรอนบวกโบรอนผสมโบรอนเข้าไปด้วยก็จะเป็นการให้เขายืดขึ้นนะคะ ยืดขึ้นยาวขึ้นอวบขึ้นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวโบรอนที่เขาผสมมานะคะ ถ้าเป็น 1500 เฉยๆก็คือถ้าไม่ผสม B ตัวโบรอนนะคะเขาก็จะเป็นการแตกกิ่งกระโดงบำรุงใบนะคะ พื้นที่สำหรับการปลูกกุหลาบลงดินก็สำคัญนะคะ อย่าใช้พื้นที่ที่ต่ำกว่าระดับพื้นปกตินะคะ ต้องให้เขาเป็นเนินสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะไหลลงไป ขังที่หลุมกุหลาบได้นะคะ เนี่ยค่ะเขาเป็นเนินนะคะ ช่วงที่เราปลูกกุหลาบเนี่ยค่ะ จะเป็นเนิน คล้ายๆกับว่าเหมือนเราถมดินนะคะ ถมดินแล้ว เราไม่ ปรับดินให้เสมอกันนะคะ เราไม่ปรับให้เขาเป็นพื้นที่ราบนะคะ จะให้เขาสูงกว่าพื้นถนนหรือว่าพื้นบ้านสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าปลูกลงหน้าบ้านนะคะ ก็จะให้สูงกว่าระดับพื้นปกติเล็กน้อยนะคะ เป็นเนินๆหน่อย น้ำเวลาฝนตกมาน้ำก็จะได้ไม่ขังนะคะ เขาก็จะไหลออกไปที่อื่นนะคะ เพราะถ้าเป็นแอ่ง เป็นพื้นที่ที่เป็นแอ่ง เวลาฝนตกลงมาน้ำก็จะมารวมกันที่แอ่งนะคะทำให้กุหลาบของเรารากเน่าแล้วก็ตายในที่สุดนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำตามปกติค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆซึมลงไปนะคะ วัสดุปลูกยุบลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มวัสดุปลูกอีก เห็นไหมคะ เห็นรากรอยไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำวัสดุปลูกมาใส่อีกสักถ้วยหนึ่ง ใส่ลงไปนะคะ เพื่อกลบรากเขานะเขารากรอยนะคะ ไม้ปักไว้สักหน่อยนะคะ กิ่งก้านเขาเก้งก้างเหลือเกินสำหรับฟิลเลอร์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย